สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ อยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม วันนี้ดาวดินจะพาอะไรไปนั้นนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับผมดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ อีกหนึ่งช่องทางติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage ดาวดินเดินกินนอนเที่ยว อย่าลืมกดเข้าไปติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผมซึ่ง เราก็ได้ทำการปลูกหลายๆสายพันธุ์นะครับผมผักสลัดนะครับก็ มีทั้ง ต้นที่สวยงามนะครับรับประทานได้นะครับหรือว่าบางต้นรับประทานไม่ทัน เขาก็จะแก่ก็จะสูงนะครับซึ่งดาวดิน ก็จะนำเขาไปให้เกิดประโยชน์นะครับ ที่จะทำไปทำอะไรนั้นก็คือ ดาวดินก็จะทำการ เก็บนะครับใบของลำต้นที่เขาไม่สวยงามนะครับผมหรือว่าเขาแก่แล้วนะครับผมเพื่อที่ว่า เราจะนำไปเป็นอาหารให้น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผมที่ดาวดินเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยเช่นอย่างเงี้ยครับผม ลำต้นมันไม่สวยแล้วนะครับเราก็มีใบตรงลำต้นนี้เราไม่ได้นำไปรับประทานนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บออกเลยนะครับอย่างพวกนี้ ทำการเก็บออกนะครับ คล้ายๆตกแต่งมันนะครับผมแล้วก็ จะเอาใบที่เราเก็บนะครับไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวดาวดินจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่า เมื่อเราไปให้เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่นะครับเขาจะ กินเก่งไหมนะครับหรือเขาจะชอบกินหรือเปล่านะครับเหมือนที่ดาวดินได้นำ ต้นผักชูรสนะครับหรือว่าในส่วนของดอกแคป่ามาให้เขานะครับซึ่งเขาจะชอบมากเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็นี่ครับจะมาเก็บดูนะครับเนี่ยใบที่ไม่สวยนะครับผม แล้วก็เก็บออกนะครับตกแต่งให้มัน นะครับ นะครับอย่างนี้เสียดายนะครับเอาไปให้หอยเชอรี่หอยเขายังกินอยู่นะครับใบที่ไม่สวยเงี้ยเราก็มาตกแต่ง นี่นะครับนอกจากเราปลูกไว้รับประทานนะครับแล้วถ้ามันเหลือจากรับประทานเราก็สามารถนำไปเป็นอาหารให้น้องหอยเชอรี่ได้นะครับผมเนี่ย ซึ่งที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมเราก็ทำอยู่นะครับผม ซึ่ง ดาวดินก็ได้ มีโอกาสได้ทดลองทำหลายๆอย่างนะครับผมเพราะว่า จะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่ง การทำแต่ละอย่างก็ไม่ได้ง่ายนะครับ ตอนที่เราดูใน YouTube หรือว่าดูคนอื่นทำก็เหมือนจะง่ายนะครับ แต่พอเมื่อได้มาทำด้วยตัวเองไม่ง่ายเลยนะครับนี่ ดาวดินก็ทำการเก็บนะครับเลือกดูนะครับ ใบไหนที่ไม่สวยนะครับผมขาดแหว่งหรือว่า มันแก่มันเหลืองเงี้ยครับอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาไปเป็นอาหารน้องหอยเชอรี่ดีกว่าที่เขาจะเหี่ยวเฉาตายอย่างเงี้ยเสียดายนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เรายังเอาไปให้เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่ได้นะครับนี่ แล้วก็แต่งให้มันซะนะครับจะได้สวยงาม นะครับดาวดินก็ทดลองปลูกไว้นะครับผมก็ รับประทาน นะครับแล้วก็ในที่เราไม่ได้รับประทานหรือว่าเรารับประทานไม่ทันมันจะแก่มันจะอะไรเราก็สามารถนำไปเป็นอาหารของหอยเชอรี่ได้ครับ เดี๋ยวเรานะครับจะนำนะครับที่เราเก็บได้เมื่อสักครู่นี้นะครับไป ให้อาหารหอยเชอรี่ดูนะครับ ซึ่งนะครับผม ดาวดินก็ได้นำผักที่เศษผักที่ไม่ได้นำไปรับประทานนะครับมาให้เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่นะครับนี่ครับ จะเห็นว่าเขากินเก่งมากเลยนะครับ ไม่แพ้กับดอกแคป่าหรือว่าต้นผักชูรสที่ ดาวดินได้เก็บมาให้เขา กินก่อนหน้านี้เลยนะครับนี่ อันนี้ใบผักชูรสนะครับที่ดาวดินเอามาให้มาให้เขากิน เมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนวันนี้ก็ได้ นี่ครับ ดูนะครับ อันนี้ผักสลัดที่เราเก็บมานะครับ เมื่อเอามาให้เขากินเขาจะกินเก่งนะครับนี่ แล้วก็โตเร็วด้วยนะครับผม อันนี้เป็นบ่ออนุบาลนะครับอนุบาล น้องหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับไปเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่นะครับผมหรือว่า ไข่หอยเชอรี่ก็สามารถทักมาสอบถามที่ดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับผม มีไข่หอยเชอรี่มีพ่อแม่พันธุ์เยอะเลยนะครับเอาไว้ให้ทุกท่านนำไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับนี่ ดูเขากินนะครับเพลินดีนะครับผมช่วง บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับผม เสร็จจากการทำงานนะครับดาวดินก็ เข้ามาที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมแห่งนี้เลยนะครับผมมี สวนเกษตรเล็กๆนะครับผม เอาไว้ให้ ผ่อนคลายเมื่อยามคิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูอีกบ่อหนึ่งนะครับอันนี้เป็นบ่ออนุบาลหอยเชอรี่นะครับผม เดี๋ยวพามาดูบ่อวัยรุ่นเลยนะครับว่า เขาจะกินเก่งไหมนะครับนี่ ดูนะครับ บ่อวัยรุ่นนี่ก็กินเก่งเลยนะครับดู ลุมกินทีเดียวเลยนะครับนี่ นี่ผัก ก็มาแบ่งให้เขากินนะครับผม ดาวดินพยายามจะให้อาหารเขาให้หมด วันต่อวันนะครับเพื่อที่ว่าน้ำจะได้ไม่เน่านะครับผม ในแบบสไตล์ของดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผม แล้วก็ระดับน้ำไม่ได้สูงมากนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่ครับ อันนี้การเลี้ยงที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผมซึ่ง ท่านไหนที่กำลังศึกษาก็ลองไปนำไปปรับไปเปลี่ยนไป ปรับใส่กับตัวเองนะครับผม อาจจะเหมาะสำหรับ ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมที่นี่หรือเปล่านะครับหรือว่าท่านใดมีแนวคิดหรือว่าได้ทำแบบไหนแล้วก็ ทำให้เขาขยายพันธุ์ได้เร็วได้โตเร็วใหญ่วางไข่ได้ดีก็สามารถแนะนำมาได้นะครับผม พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี่เลยนะครับเผื่อที่ว่าหลายท่านที่กำลังศึกษาอยู่จะได้นำไป ปรับใช้นะครับ มาอีกบ่อหนึ่งแล้วกันนะครับผม อันนี้บ่อนี้เท่ากับเหรียญห้านะครับผมเป็นบ่อวัยรุ่นเท่ากับตัวละเหรียญห้าบาทนะครับนี่ เดี๋ยวพามาดู ที่เหรียญสิบบาทบ้างนะครับนี่ ไซส์ก็จะใหญ่มาหน่อยนะครับนี่ ตัวขนาดเท่าเหรียญสิบบาทนะครับ ท่านใดสามารถแวะมาชมแวะมาทักทายดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับผมที่กรุงเทพมหานครเขตลาดกระบังนะครับผม เป็นที่ตั้งของอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมภายใต้แนวคิดเกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับผม ตอนนี้นอกจากมีการเลี้ยงหอยเชอรี่พันธุ์สีทองนะครับก็มีการเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาช่อนนะครับ ปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็มี ต้นไม้นะครับ บ้างนะครับผมกำลังเพาะพันธุ์กำลัง ใช้เวลานะครับว่างจากการทำงานประจำนะครับมาทำหลังเลิกงานบ้างนะครับช่วงกลางคืนบ้าง หลายๆ อี พี ที่ดาวดินได้อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมไปก่อนหน้านี้นะครับผม ดาวดินก็มีเคล็ดลับอะไรนะครับหรือว่าที่ อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมแห่งนี้ทำแล้วก็ได้ผลดีก็นำมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมรับนำไปปรับใช้นะครับผม ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับติดตาม ความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage นะครับดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับ พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาของ Facebook นะครับว่าดาวดินเดินกินนอนเที่ยว อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เพลินดีนะครับผมนี่ครับดูเขานะครับ กินผักสลัดนะครับ ในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้มีเคล็ดลับดีๆก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านชม ใน อี พี ต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ